สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาท่านผู้ชมค่ะ มาชมบ้านอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่อยู่ในโซนของรังสิตนครนายก หรือว่าลำลูกกากันบ้างค่ะ เพราะว่าโครงการนี้สามารถเดินทางได้จากทั้ง2เส้นทางเลยนะคะ ทั้งจากถนนเส้นรังสิตนครนายก แล้วก็จากฝั่งลำลูกกาค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่า เอสวิลล์ รังสิตลำลูกกานั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ภายในโครงการค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของโครงการ และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีทั้งสนามบาสและก็สนามฟุตบอลอยู่กลางโครงการอีกด้วยค่ะ การเข้าออกค่ะ เรามีพี่ๆเจ้าหน้าที่รปภ.นะคะ ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะสำหรับรอบนอกโครงการนะคะ โครงการนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่าง Market Village นะคะ Tesco Lotus แล้วก็ยังมี Big C รวมถึงตลาดนัดต่างๆด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังอยู่ใกล้สถานศึกษาค่ะ อย่างเช่นโรงเรียน Beacon Hill แย้มสะอาดรังสิต โรงเรียนโชคชัยรังสิตนะคะ เอาเป็นว่าอยากรู้แล้วว่าโครงการนี้บ้านหน้าตาเป็นยังไง จะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวตามมิ้วไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่บ้านที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ 80/118 ค่ะ อยู่ที่ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ โดยบ้านหลังนี้ค่ะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 41.3 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ พอเราเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ พื้นที่แรกที่เราจะเจอเลย จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเลยด้วยนะคะ ท่านสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ วางชั้นวางทีวี แล้วก็วางตู้โชว์ต่างๆได้ค่ะ ขยับถัดเข้ามาลึกด้านในของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งท่านสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ จัดวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่นั่งได้ถึง 8 ท่านด้วยกันค่ะ และอีกด้านหนึ่งนะคะ เราได้จัดเตรียมพื้นที่สำหรับเป็นพื้นที่เตรียมอาหารค่ะ ท่านสามารถบิวเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจาน แล้วก็ชุดครัวต่างๆ ส่วนด้านหลังก็จะมีประตูค่ะที่สามารถเปิดออกไป เพื่อให้ท่านค่ะต่อเติมเป็นพื้นที่สำหรับพื้นที่ซักล้างได้ด้วยค่ะ ที่ชั้น1ค่ะจะมี1ห้องน้ำนะคะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน เราได้มีการแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้น 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้น 2 มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวตามมิวไปดูห้อง Master Bedroom ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ห้อง Master Bedroom ที่มิวพามาชมนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ นอกจากจะสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้แล้ว ท่านยังสามารถวางชั้นวางทีวี จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะทำเป็น walk-in closet วางตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆเลยค่ะ และก็ยังมีกระจกบานสไลด์นะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถเปิดออกไปรับลมบริเวณระเบียงหน้าบ้านได้ด้วยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะมีห้องน้ำในตัวค่ะอยู่ที่ 1 ห้องน้ำนะคะ และภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ทั้ง 2 ห้องจะมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ทั้ง 2 ห้องค่ะยังสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้นะคะ วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ วางตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ และก็ยังมีหน้าต่างนะคะ บานขนาดใหญ่ค่ะถึง 2 มุมด้วยกัน ซึ่งสามารถเปิดรับลมระบายอากาศได้ตลอดค่ะสำหรับห้องน้ำที่ชั้น 2 นะคะ อีก 1 ห้องค่ะอยู่บริเวณด้านนอกนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ และห้องน้ำนี้นะคะ ภายในก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเอสวิลล์ รังสิต-ลำลูกกา เริ่มต้นบนถนนรังสิต-นครนายก หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แล้วขับตรงไปประมาณ 7.5 กิโลเมตร แล้วกลับรถ หลังจากนั้นเลี้ยวซ้าย ข้ามไปยังถนนเลียบคลอง4 ขับต่อไปอีกประมาณ 2.3 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้ชอบไหมคะ ถ้าท่านไหนกำลังมองหาบ้านเดี่ยวขนาดกำลังดี เดินทางสะดวก แล้วก็สามารถเดินทางเข้าเมืองได้ด้วยรถไฟฟ้า BTS นะคะ จากสถานีคูคตได้ด้วย มิวแนะนำว่าไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ ถ้าเกิดอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกับพี่ๆทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่การนัดดูบ้านจริงนะคะ หรือว่าเรื่องราคาต่างๆค่ะ สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ที่ทั้งทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management ก็ได้นะคะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำปรึกษา และที่สำคัญขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับ EP นี้จบลงแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้า ทางบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์ในทำเลทองอีกหลากหลายที่เลยค่ะ ยังไงนะคะ อยากรู้ว่า EP หน้ามิวจะพาไปชมที่โครงการไหนแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลากันแล้ว สวัสดีค่ะ